ขอมกขอบเจอพ่อออกแม่ออกคือเก่าหั้นแหละ เป็นจั่งใดก็ได้ Jobang ก็มีโอกาสเวลาเพิ่นเลิกกับ Jobang ก็จะไปถ่ายคนทุกข์ยากเพิ่นเลย หรือว่าไปซอยเหลือคือเก่า เพราะว่าการที่ปัจจุปัจจัยแม่ออกพ่อออกได้มาเฮ้อ Jobang ก็ได้นำมา แล้วก็จะได้แบ่งเบาไปหลายๆครอบครัวเนาะ เพราะว่ายังมีหลายครอบครัวที่ทุกข์ยากขัดเขินนะ ก็จะได้บุญนำกัน มีน้อยแต่ว่าแจกจ่ายให้ทั่วถึงแบบนี้นะ ก็ซอยๆเหลือกันเนาะ ขอขอบมกขอบเจอเด้อ สบายดีพ่อออกแม่ออกเด้อหมดทุกคน แล้วก็สบายดีทาง FC ทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ก็ Jobang ก็ได้ซื้อเครื่องเป็นอุปกรณ์ใช้ในครอบครัว แล้วก็แสงสว่าง แสงอาทิตย์ ไฟฟ้าแสงอาทิตย์เนาะ ที่ได้อันสิได้มามอบให้พ่อออกเปด แล้วก็ขอมกขอบเจอพ่อออกที่อันมีชื่อ Jobang จะได้อ่านให้ฟังในต่อไปนี้เนาะ มีแม่ออกศรีดาวอนและท้าวบุญทวีวรจิต แล้วก็ครอบครัวแม่ออกภูขำวงศาและท้าวจอนดวงจันทร์ แล้วก็ฮั่นวีบี แล้วก็ทั้งหมดนี่แหละเพิ่นซอยเหลือครอบครัวเจ้าเนาะ นี่เด้ Jobang ก็ได้ซื้ออุปกรณ์เครื่องนี่แหละมาเฮ้อ
โดย
เป็นเงินอยู่ 100 100 แล้วก็เฮ้อพ่อออกแม่ออกนี่สบายดีเพิ่นเด้อ สบายดีทางกล้อง แนมเบิ่งทางพุ่นแหละ
โดย เอ้า สบายดี นำยาคู่แล้วเนาะ
นำบ่ นำ
จัวบ่
แม่นเป็นโจ
อันสบายดีนำผู้ก็อันแม่ออก อันออกผู้ก็มาช่วยอันเหลือผู้ข้าที่ว่าทุกข์จนนี่แหละ ให้มีสุขภาพมั่นยืนต่อไปนะ
นั่นแหละ กะ
ได้ครับ
Jobang กะได้ซื้อไฟฟ้าแสงอาทิตย์นี่ก็เป็นเงินอยู่ 750,000 ในแสงอาทิตย์เนาะ นี่เด้ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ Jobang ก็จะได้ติดตั้งให้พร้อม แล้วก็บอกวิธีการนำใช้นำหั้นนะ
โดย
แล้วมื้อนี้ก็ได้แบบว่ามาฮอดมาถึงแล้ว วันนี้นะ ก็ได้ฮอดมือพ่อออกเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีแก๊สหนึ่ง แล้วก็เป็นแนวเสริมเฮ้อ แล้วมีคุมีเพิ่นแหละใช้อยู่เด้อ ครอบครัวนี่แหละพ่อออกเอ้ย Jobang ก็เพิ่นก็ได้เห็นความทุกข์ความยากหั้นแหละ Jobang มาถ่ายหั้นนะ แล้วก็เพิ่นก็อีตนสงสารน่ะนะ
โดย
เพิ่นก็เลยว่า พามาเฮ้อใช้ในครอบครัวมันเพิ่นนี่แหละ เป็นแล้วล่ะน้อย <laughs> เครือที่เปิดโรงเรียนแล้วนี่นะ
ได้
<laughs> ได้แล้วบ่ ได้เครื่องมือแล้ว
ได้ก็ได้แต่เกิบนะ เกิบซื้อให้บักอ้ายในคู่หนึ่ง
เพิ่นได้เกิบ
บ่ อยู่ในนี้
ได้อันซื้อปึ้มซื้อบิ๊กอะไรหน่อยแล้วเนาะ เฮาโรงเรียนก็ได้
ของในบ้านเฮาเขา อันฮ้านเขาในบ้านนี่เขายังบ่ทันได้มานะ บิ๊กชอ
ยังบ่ทันได้มา
ปึ้มธงทิ้งหั้นยังบ่ทันได้มา
ซื้อปึ้ม
ซื้อแต่เกิบนี่แหละ
ซื้อปึ้มซื้อเพิ่นก็แม่นซื้ออยู่นี่บ่
เออ ซื้ออยู่นี่แหละ
สบายดีผู้มาช่วยเหลือผู้ข้าเอง สุขภาพให้แข็งแฮง ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้ฮักสมฮักษา ให้ช่วยเหลือลูกหลานเด้อ ช่วยเหลือผู้ข้าเอง สาธุ สา
แล้วก็บัดนี้ Jobang กะตอนท้ายเนาะ Jobang ก็จะได้อันมอบปัจจุปัจจัยหรือว่าอันในการ
จากเหลือจากการซื้อ ที่ว่ามีแบ่งส่วน
ในการซื้ออันนี้นี่แหละ
จะได้เป็น ได้แก่ใช้การศึกษาบ่ แล้วแต่ทางพ่อทางแม่พี่นะ อิงตาม
ในจำนวนเงินอยู่ 300,000 เด้อ ไว้อันซื้ออุปกรณ์ในการเรียนของเพิ่นแน่ แล้วก็ใช้ในครอบครัวเพิ่นแหละเด้อ
แบ่งเบาภาระอยู่
จับเงินแน่ จับเงินพร้อมๆ กันแน่ สองสาม ตอนนี้ Jobang ก็ได้เอาเงินให้เพิ่นเนาะ แล้วก็หลังจากที่ได้ซื้ออุปกรณ์เพิ่น ก็บัดนี้ก็จะได้ติดตั้งดอกไฟให้เพิ่น ตอนนี้ก็พ่อออกเพิ่นก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ให้พ่อออกนี่อวยพรให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
แล้วก็อันนี้ก็แบบให้ลูกสาวไปซื้ออันปึ้มซื้อบิ๊กแน่ แล้วก็ใช้ในครอบครัวแม่นเพิ่นนี่แหละ
โดย
ให้พ่อออกอันขอมกขอบเจอเพิ่นเด้อ
สบายดี ผู้ที่ว่ามาช่วยเหลือครอบครัวของอัน
ของเป๊ะ
อันของผู้ข้าผู้ทุกข์จน เดี๋ยวให้อายุอัน ให้มีขวัญมั่นอายุยืน ให้ต่อไป ให้เขาอันไหนถึงฮอดถึงผู้ข้าแล้ว อันที่ว่าเรื่องช่วยเหลืออันฮอดผู้ข้าแล้ว
เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเลยก็ให้เจริญรุ่งเรืองไปเมื้อหน้าเนาะ
ให้
รุ่งเรืองแล้วเอ้ย ผู้ช่วยก็ได้
ก็ได้
ช่วยผู้ข้าให้รุ่งเรือง
มี
หั่งให้มี
เงินให้มี ให้หั่งให้มีตลอดต่อไปแล้วบัดนี้
เออ เอา ตอนนี้ก็ Jobang ก็ได้มอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้พากันติดตั้งดอกไฟให้เพิ่น แล้วก็บอกการใช้แม่นเพิ่นนี่แหละ พ่อออกแม่ออกเอ้ย เดี๋ยวมาติดตามรับชมเบิ่งนำกันเด้อ บัดนี้ก็ได้ อาจารย์แกะเพิ่น บัดนี้จะได้สอนวิธีการใช้ดอกไฟนี้ อันพ่อออกเบิ่งนำเด้อ เดี๋ยวก็จะได้ใช้แม่นเพิ่นนี่แหละ
เอาแม่ละ เอาขึ้นมาก่อน
เอาขึ้น
เก็บไว้โลด อุปกรณ์เครื่องใช้แม่นเพิ่น นี่จะเป็นดอกไฟแสงอาทิตย์
สากอยู่ลุ่ม จะเป็นกระดานอยู่เทิง
อันนี้เป็นดอกไผ่ อันนี้ดอกไผ่เพิ่นจะเอามาให้สองอันนะ เพิ่นจะเอาเลย แล้วก็มีฟิวนำเด้อ ฟิวนี่ก็
เพิ่นใส่นี่
เออ ดีเด้ สวมเฮาแล้ว
ติดตั้งให้มันสากเลย
ตัวนี้ก็ฟิวหนึ่งเด้อนี่เด้อ แม่นบ่อันนี้เออ
แม่น
นี่เด้
ถ้าฟิวตัวนี้ขาดจะซบเข้านี่ก็ได้ แต่เอาตัวนี้มาแทน ตัวนี้มันขาด
ตัวสีเหลืองหั่นบ่นี่ ตัวสีเหลือง
เอาซบให้เพิ่นเบิ่งแน่ ตัวนี้ก็ได้ สายตัวนี้สิซบเฮาบ่อน
นี่
เออ บ่อนนั้น คือซบเฮาแล้วไฟมัน
ไฟมันสากเข้ามาเลย หลังจากนั้นเนาะ จะเป็นดอกไฟตามมาบัดนี้เนาะ จะเป็นดอกไฟนี้
ให้เพิ่นตั้งให้เลย
เออ ได้ มีแต่ซบเฮา
จะเป็นดอกไฟนี้ ติดตามเข้ามา
ตัวนี้อัน อย่าลืมเด้อ เก็บไว้ดีๆ เด้อ ฟิวมัน
จะมาไต้ดอกไฟ
ถ้าเฮาสิไต้ดอกไฟ เฮาต้องเปิดสวิตช์มันก่อน เออ ตัวนั้นเปิดขึ้นเลย เออ แต๊บมานี่ เปิดดอกไฟเลยบัดนี้ นี่ๆๆ ดอกไฟอันตัวนี้ เออ อันนี้ เห็นบ่ มันก็สิหุ่งโลด พอออกไม่ออก ลองมอดเบิ่งดูนี่
นี่ มันมีมอดๆ นี่นะ นี่
ลองมอดเบิ่งตัวนี้ แป๊บ อันนี้มันก็สิมอดแล้วแหละ
เฮาจะไต้นี่
นี่ดิ เอาไต้ มันก็สิหุ่ง แบบว่ากินข้าวกินน้ำเพื่อก็สะดวกสบาย เพราะว่าสายมันก็สิยาวเด้
สายยาว
โดย
ก็มีแต่แนวนี้แหละ การนำใช้แม่นเพิ่น ตัวนี้แม่น
นี่แนวสากโทรศัพท์
สากโทรศัพท์ก็ได้
สากโทรศัพท์ก็ได้ตัวนี้
ไฟสายก็ได้
สากมุมนี้เนาะ ใช้นี้ก็ได้ ใช้นี้ก็ได้
แม่น มีสองหูเลย
จะมีหัวไฟเนาะ จะมีหัวไฟ ถ้ามันถืกกันกับตัวนี้
ถืกตัวนี้ก็ได้ โทรศัพท์คันมีตัวใช้ตัวถืกอันนี้ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ แบบว่ามันมีเป็นจุ่มเลยนะ
แม่นนะ
เคยใช้อยู่นี่นะ
ถือไว้ ตัวนี้ก็ เอา เดี๋ยวสิไปติดตั้งเถอะ ตั้งไว้บ่อนเลย บ่อนเลยกะ มันเหมาะสมมันแหละ
ขึ้นถึงเนาะ แขนฟ้า แขนฟ้าเบื้องมันแดด
เสื้ออันหามาเฮ้ยนี่
เอาเชือก เชือกบ่ใหญ่ก็ได้
บ่ใหญ่ก็ได้
แม่น
เพราะมันบ่ใส่แดด
มันต้องได้เหยิงใส่แดด แบบว่าแดดมาข้างนั้นข้างนี้ก็เพิ่มถือนะ
แดด
เบิ่ง หาสิพาเบิ่งอันเพิ่น บ่อนเพิ่นติดตั้งเนาะ ก็แบบว่าติดตั้งเสื้อให้มันถืกแดด มันเพิ่นแหละ พอออกไม่ออกเลย ว่ามันเป็นแสงอาทิตย์นะ มันก็ต้องใช้แบบเสื้อแดด ถ้าแดดมันถืก มันก็สิโอเคอยู่ มันก็สิไผ มันก็สิได้
เจ้าผูกอันนี้ไป ผูกเลย ผูกเลย
แกะเอาเด้อสายมัน สายไผมัน นี่เพิ่นก็กำลังติดตั้งอยู่ พ่อออกแม่ออกเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ ก็ขอขอบอกขอบเจอผู้ใหญ่ใจดีแน่ที่อุปถัมภ์หรือว่าซอยเหลือครอบครัวพ่อออกเพิ่นแหละ ก็ได้ดอกไผ่เมื่อ แล้วเพิ่นก็ได้แสงสว่างแบบกินข้าวกินน้ำ เพิ่นก็สิสะดวกสบายขึ้นแบบนี้นะ ก็ Jobang ก็เห็นดีนำเนาะ ก็บุญค้ำบุญชูเด้อ ที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นก็ได้ ให้บุญค้ำบุญชู อายุมั่นขวัญยืน แล้วก็เจริญในหน้าที่การงาน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเลยก็เนาะ ให้มีแต่คนเข้าไปซื้อไปขาย คนนับหน้าถือตาตลอดไปเด้อ มีเพิ่นเลยก็ได้ ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นมัดขึ้นเพิ่นอยู่เทิงเฮือนพู้นแหละ เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งตามหลังอีก
เพื่อนก็เบิ่งดีกว่า
<laughs> บ่อนดอกไผ่แม่นเพิ่นกันเนาะ
นั่นแหละ บ่อนมันแดดเนาะ
เออ
ว่ากันแล้ว ค่อยสู้ไป ได้ดอก
โอ้
นี่ อันนี้ก็อยู่ในเฮือนของเพิ่น พ่อออกแม่ออกเอ้ย
ดีแล้ว ส่ำนี้ก็ดีใจนำแล้ว ส่ำนี้
ง่ายนี่ก็
ดีใจแล้ว ส่ำนี้ก็ได้
อันนั้นที่ เอากัน อันนั้นแหละ มื้ออื่นนี่สิย้ายดอกมื้ออื่นน่ะ
เออ จังแปลงเอา
ไปสิจะชักหลักนั่นอยู่นอกเพิ่น สิฝังหลักนั่น เอาหลักนั่น ฝัง แล้วสิย้ายอันจานนี้ไปไว้ปะพุ่น
เออ เฮ็ดแนวนั้นแหละ เพราะว่ามันถืกแดดนะนะ
แม่นแล้ว
ถ้ามันถืกแดดไฟมันแฮง มันก็สิซากเก็บไว้
นั่งได้ลูก มันถืก
เออ นั่งลง
นั่งลงล่ะ ได้ยินบ่เพิ่นบอก
ได้จับใส่เพิ่นเนี่ย เพิ่นมัดแล้ว
นี่เฮาใส่ให้เพิ่นได้ถ่ายรูปว่าเฮ็ดได้แท้นะ
นี่เด้ ก็ได้ติดตั้งแล้ว แล้วมีแต่ทางนั้นมันก็แดดส่องเข้ามาอยู่ มันถืกกับแสง
มื้ออื่นก็สิแปลงใหม่แล้ว
เออ จังแปลงเอา
มื้ออื่นแปลงใหม่
ดอกมันเจ้าจะใส่หม่องใดเจ้าก็หย่อนลง
สิใส่ทางเทิงนี่ดอกนึง ใส่ทางนั้นเรือแบบอยู่หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นเด้
เออ แม่นแหละ
เออ
บัดนั้นเฮาซากแล้วยามค่ำคืนบัดนี้เฮาถอดออกก็ได้
เออ ซากก็ได้
เฮาถอดออก มีแต่เฮาซบเอาดอกไผ่เสื้อนี่นะ เพราะว่ามันซากไว้แล้วเด้ มีแต่สายมันเฮาก็เก็บไว้เป็นระเบียบคือเก่าหั่นแหละ
เออ เอาเชือกมัดก็ได้เนาะ
บ่ ตั้งลุ่มก็ได้
นำลุ่มนี่ได้
ตั้งเอาก็ได้ มี อย่ามัน
ตั้ง ตั้งเนาะ
มีเฮือแขนตัวน่ะ เพราะว่าย่านมันตกมันเพื่อเด้ มันเป็นของหนักแน่จักหน่อยได้ตัวน่ะ
เออ หนัก
ใส่บ่ได้เฮิงได้ตกแต่ง
แม่นเลย
เออ ก็มาช่วยกันนี่แหละ โอ้ย ดีมุกดีใจ
เป็นของราคาแพง แพงเพก่อนได้ไต้
เออ ก่อน
ที่ถึงวันนั้นเจ้าจังแปลงเอาเนาะ
เออ เออ เออ
อันนั้นแปลงเอาบัดนี้
เออ เออ เนี่ย เออ นี่มันมีนี่ก็ได้หรอก
นี่ให้เพิ่นเกาะไว้อยู่ตรงนี้ก่อน บัดนั้นก็บัดยามเฮ็ดกบเฮ็ดกินก็ทอดลงไปใต้อยู่ลุ่มก็ได้ ไม่เป็นเพื่อ
จะเป็นเคลื่อนที่ก็ได้นะ
เออ โดย โดย โดย
กลางเว้นจะให้มันซากเฮาเต้ามันก็ได้นะ
กลางเว้นนี่มันสิซากเฮาเต้าอันสีเหลืองนี่
เจ้าก็ต่อจากแผ่นมาซบเข้าให้มันสากนี่
ต้องเอาตัวนี้เนาะ
จื้ออยู่นี่
จื้ออยู่แต่ว่าศพเฮา
จื้ออยู่แล้ว
นี่สมมติว่าเจ้ายาทอดดอกไผ่แล้วเรียบร้อยเนาะนี่อันนี้สากเข้ากลางเว้นตลอดเว้นเลย
จื้ออยู่
ตลอดเว้นเลยสมมติว่าเจ้าที่เคลื่อนที่ปุ๊บจะเปิดป้าเปิดเสือกดอกไผ่นี่ไปแล้ว ที่เยืองอยู่ลุ่มก็เยือง
ก็แล้วแต่เนาะ
ก็แล้วแต่ที่เยืองอยู่เทิงเขาเอาขึ้นมา เป็นนั้น
จื้อแล้วแต่ว่า
จื้อแล้วว่ามันคนจื้อบ่
หาหนู ย่านเนี่ย
บ่นะ
เออ
เฮาเห็นว่า
มันมีเป็นพอดอนี่มัน
มันแบบใช้
ทุกข์ก็
แล้วคือ
ง่าย
เว้า
ย่านแล้วคือว่า
นะ
ความฮู้ก็เครื่องพุ่งพุ่นแหละ
อันนั้นเนาะ
แบบแก้ไขให้มันได้ใช้ง่ายแต่บ่คาดว่ามันจะอยากอยู่มืดตลอดนะเอาก็จะได้สว่าง
เออ อันนี้มันก็สิหุ่งเลยแหละพอออกมา สิหุ่ง
เนาะก็
แน่เนาะ มันก็
แห้ง
การกินข้าวค่ำบ่หรือว่าบ่ค่ำมันก็ใครนี่แหละ
อืม
ไต
แต่เก้านี่เฮ็ดได้เลยเลย
มันใส่หัวโคมเลย
เบิ่งแล้วแม่ใส่หัวโค้ง
ใส่
ใส่หัวโคมเลยแต่เก่า
เออ เดี๋ยวนี้มีแสงสว่างแหละดีเจออยู่บ่
อันนี้มันก็
ดีใจ
แล้วเฮา
<laughs> ดีใจอยู่
ใช่
หลานน้อยก็ดีใจประเทศหนังสือกันนี่แหละ
จะบ่ได้เยืองอันนั้น
มีอันดอกไผ่เฮออ่านหนังสือแหละ
อ่านหนังสือก็ได้บ่เป็นหยังก็ง่าย
<laughs> เลิกมาตรงเห็นกับเจ้าก็อ่านหนังสือนี่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นเพิ่นก็ ดีเจอแล้วอีร้อยก็ได้
นี่หัวโค้งก็ได้นั่น
เห็นแล้ว
หัวโค้งก็ย่างขึ้นไปแล้วก็ได้
เอ อ ต้องใช้ถ่านเนาะโหโขม <laughs> เออ
ใจใช้ด้าน
เจ้าเข้าใจเรื่องตัวนี้เลย
ถ้าถ่านหมดแล้วก็
ชื่อ
เพราะนั้นเจ้าก็ปรับปรุงเองแปลงเองก็ได้ที่ว่ามันเป็นรูปร่างว่ามันได้มอบแท้ตัวจริงนะ
เออจริงแล้วแม่นแล้วแม่น เปลี่ยนไหม
เออเปลี่ยนผิวเสมอ สากโทรศัพท์ก็ได้
โดยโดย โดย
หรือจะไปเยืองเคลื่อนที่เจ้าก็ปลดตัวแผ่นนี่ออกไปเยือง
ก็ได้
<laughs>
ก็แล้ว
เรื่องก็ได้อีก
เด้อ
เออได้
โดยโดยโดย
สุขภาพเข้มแข็งเด้อดีมีแห้งเด้อ
โดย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 
โอ้ยอยู่ดีมีแห้งความ
ขอบ
เด้อ
เจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้
ขอบใจนะ
และต่างฝ่ายต่าง
อ แล้วคุณ
ซอยคิดซอยหานำกันเพื่อแก้ไขเนาะ
โดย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  โดย
โอ้ยโดย
ก็มันบ่มีแม่นี่ ญาติพี่น้องก็บ่มี
โอ้ย ยามันได้โล
อืม
เป็นตัวเดียวล่อนๆอีหลีได้
อาจารย์เพิ่นก็เป็นที่
อืมเอาก็
สารบัตรเธอเป็นผู้คึงเธอติดต่อ
อืม
โดยโดย
มาคอยได้ทำนี่นะ
สาธุ
โดยสาธุ
ก็เป็นการยากอยู่
แล้ว
ยากก็ยากเรื่องการ
สาธุ
สงครามสมัยสมัยนี่แหละเนาะสงครามโลกที่19นี่แหละเป็นอะไรก็โอ้ย
<laughs> แม่นแล้วเพิ่นก็
ไปคนนี้แล้ว
ยากนำโควิดนี่เพิ่นนี่แหละ
บีบมอดบีบเพื่อก็ได้นะนี่ เข้าใจเนาะ
เข้าใจ ของเฮาก็เคย
บัดนี้ก็ Jobang ก็ขอขอบมกขอบเจอเด้ออยู่ดีมีแรงแล้วก็
เจ้าเจ้าเจ้า โดยโดยโดย
สิได้กลับก่อน
โดยโดย
<laughs> อายุมั่นขวัญยืนเด้อเจ้าเด้อ
โดย
ช่วยเหลือกันนั่นแหละแม่นเพิ่นก็ได้ สู้ๆต่อไป อยู่ทางทำมาหากินเด้อ
โดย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 
ไม่เป็นเพนละดอก
สะดวกสบายหน้าที่การงานเนาะ
สะดวกสบาย เออเอาขอมกขอบเจอหลาย
อายุมันยืน
มันเงินเด้อผู้
ผมเจ็บให้ใครความได้ยาก
ๆเออ
ช่วยผู้ขาย
เนาะนี่
ตอนนี้ก็ Jobang ก็จะได้กลับมือก่อนเด้อพ่อออกไม่ออกเอ้ยกะ ขอมกขอบเจอพ่อออกไม่ออกคือเก้าหันแหละเป็นนั่นเลยก็ได้ Jobang ก็ มีโอกาสเวลาเพื่อเลิกกับ Jobang ก็จะไปถ่ายคนทุกข์ยากเพื่อเลิกหรือว่าไปซอยเลิกคือเก้าเพราะว่า กะที่ปัจจุปัจจัยแม่ออกพ่อออกได้มาเฮ้อ Jobang ก็ได้นำมา แล้วกะจะได้แบ่งเบาไปหลายๆครอบครัวเนาะ เพราะว่ายังมีหลายครอบครัวที่ทุกข์ยากขาดเขินนะ ก็จะได้บุญนำกัน มีน้อยแต่ว่าแจกจ่ายให้ทั่วถึงแบบนี้นะ ก็ซอยๆเหลือกันเนาะ ขอขอบอกขอบใจเด้อ พ่อออกแม่ออก สาธุ